ที่ดินแบบนี้ไม่ควรซื้อมาสร้างบ้านมีแบบไหนบ้างคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือเป็นที่ดินตาบอดค่ะ ที่ดินตาบอดนะคะ ไม่มีทางเข้าออกไม่มีถนนสาธารณะนะคะ เพื่อนๆอย่าซื้อมาปลูกบ้านเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนอย่างที่2นะคะก็คือที่ดินจัดสรรที่ไม่มีคนอยู่เลยค่ะ เพื่อนเวลาไปซื้อที่ดินจะปลูกบ้านนะคะ ต้องสังเกตดีๆค่ะ ว่าโครงการจัดสรรนั้นนะคะ มีคนอยู่หรือไม่นะคะ มีบ้านปลูกอยู่กี่หลังนะคะ เพื่อนๆถ้าไปปลูกโดดเดี่ยวแล้วก็แย่เลยนะคะ อย่างที่3นะคะก็คือที่ดินที่มีรูปทรงหลายเหลี่ยมค่ะ เช่นนะคะ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม เป็นรูปทรงพีระมิด หรือเป็นทรงที่ปลูกบ้านค่อนข้างยากนะคะ ที่ดินแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่นะคะ อย่าซื้อมาปลูกบ้านเด็ดขาดเลยค่ะ ส่วนอย่างที่4นะคะก็คือที่ดินที่ตั้งอยู่บนถนนทางสามแพร่งค่ะ ทางสามแพร่งนะคะ ไม่ค่อยเป็นมงคลนะคะ เพื่อนจะปลูกบ้านนะคะ ไม่ควรซื้อมาปลูกบ้านเด็ดขาดค่ะ อย่างที่5นะคะก็คือที่ดินที่อยู่บนถนนทางแคบหรือเป็นซอยตันค่ะ กลับรถนะคะ ยากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่เหมาะกับการซื้อมาปลูกบ้านทั้งนั้นแหละค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือที่ดินที่ตั้งอยู่ใกล้กับโรงงานสลัมหรือที่ดินที่มีโซนน้ำท่วมเป็นประจำนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการมาซื้อปลูกบ้านเด็ดขาดค่ะ เพื่อนๆคะถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับที่ดินนะคะ สามารถสอบถามนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ เงินจะตอบทุกคำถามที่เงินรู้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ